ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและ หยาบทำให้ผิวหนังแสบ
กูไงพระเจ้า
แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
Do it! Just do it!
Hello!
นี่ไม่ต้องยิง
ไปเลยปาไฟ เอาหิวไปเพื่อนเอาหิวไป
โอเคอุ๊ยข้างบนโดน
อ้าวงง
สวยพี่
โอ้ยเข้าหน้าตัวเอง มาเปิดฟอน Amazing Game มาเดี๋ยวเปิดม่านไฟก่อน ว้าว
แย่ละโอเคเกือบ
โอ้ย คนแรกเลย
เราจะเข้าไปตัดข้างบนก่อนไหมล่ะ
ตัดข้างบนก่อน
ตัดข้างบนก่อน
มา งั้นก็เดินขึ้นไปเลย
ข้างบนก็แค่ระวังตรงนี้
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
โอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นฉันวะ
ปิดกลางเลย ไป
เอ้าไอ้แสบ
เดี๋ยวยิงไฟ เอาเลย
นี่เก็บไปหนึ่งไงล่ะ แม่ง ตะปูเข้าท้องเป็นไงล่ะ
มาวางได้เลย
เฮ้ยโยรุโยรุ อะไร
เก็บไปไหน
โดนไฟ ตายเพราะไฟ
ล่างตัวหนึ่ง
มันโกรธแล้วมันโกรธแล้วเจ็บแน่มันโกรธแล้ว
เอาตอบหลัง
ว้ายชิบหายแล้ว
นะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวให้คิวจอยยิงให้คิวจอยยิง ซ้ายซ้ายซ้ายคิวจอยซ้ายยิงให้เพื่อนหน่อย นั่นแหละ โอ้โหยิงไม่โดนอีก
เอ้ยโดนด้วย
สวยครับ เอาเดี๋ยวถือสไปอยู่นี่
นี่เนี่ย อีกเลย
ออกไปดิไปดิไปดิ
ไปเลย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 
ไปดิไปดิ วางนะวางนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยโยรุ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 
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเหรอ นี่เหรอ
เอาชิบหายแล้วหลังกูใช่ไหมนั่นไงจริงด้วยอีชัดเม็ดเออ
ใช่ใช่ใช่
เออไม่ต้องไม่ต้อง
Spike down.
สไปอยู่นี่สไปอยู่นี่
เอ้า
ไปอ่ะ แม่ แม่มึงเอ้ย ไอ้เจ้าแม่มึงเอ้ย
อะไรครับเนี่ย
คุย
อยู่ข้างในในไซ
อืม ไปอ้าว ศพไหลเลย อันนี้ทิวใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ฮิวกู
ไปเดี๋ยวตาบอดไปไปเลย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 เออ
สไปไม่ดูนะ
อยู่ในท่อนะระวังนะพี่ ถ้าไม่มีแสดงว่าไปบีละ
อืม ไม่ใช่สี่เหรอ
ก็แค่4คิวไงแต่ว่าอันติได้3
อ๋อ
ช็อตสวยไม่ได้อัดเลย
ไม่เชื่อครับคีโม
บึ้งหน้าบึ้ง
ตึงตึงตึง
เอ้ยเล่นนี่กันเปล่า Dark and Darker
เออไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เอางี้ดิ
มันอยู่หลังกล่องอะข้างล่างอะพี่ มาละมาละ
อืม
โดดเลย
ไหน
โคตรดวงดีเลย
ถ้ามันหิวนะ
เล่นแรงเลยใช่ไหมเนี่ย
จริงๆทีแรกก็กะจะแรงแหละแต่ทีนี้มันขาดคนเลย
อ๋อ
อืม
ห้องทางเดินเข้าดูเหมือนจะเป็นจุดที่เข้าถึงง่ายที่สุดในด่าน7ตรงด้านล่างของบันไดจากด่าน6ห้องของทางเข้านี้เป็นจุดที่ น่าจะอยู่ ที่สุดในด่านนี้
นี่ไม่ตายทำไมมึงไม่ตายวะ อืม
Spike planted.
ไอ้ชิ
Down A. One enemy remaining.
ไม่ดูให้วะ
Last player standing.
โอ้ ย อุ้ยจะตาย Sweet Jesus, just scare me. <laughs>
Boys, fuck them. Watch your eyes. Come on, let's go. Nice one,
One enemy remaining.
Oh.
Move. Let's go.
Let's go, let's go, let's go.
Right.
Oh! Let's go!
Don't get in my way.
Oh my god! <laughs> I found <laughs> myself.
You flash yourself.
I'm gonna die. <laughs> I'm dying. I'm dying. Jesus, help me! <laughs> Jesus Christ!
Last player standing.
<laughs> โอ้เอ เต็มเต็มโดนไปหนึ่ง โอ้โอเค มีตัวอยู่ข้างในมีตัวอยู่ข้างใน
เย่
อืม
ยิงมาจากมิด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 
มิด
36
มิดโอ้โหฉันต้องหนี ใครก่อนเนี่ย
Last player standing.
แต่ไอเด็กคนนั้นไม่สนใจคำข้อความพี่สตีฟกับ
โอ้ยให้ตาย
พี่สตีฟ
ไอ้เหี้ยมันแตก แตก
One enemy remaining.
โอเคได้อยู่ได้อยู่
Spike down A.
มันอยู่นี่
พี่สตีฟเป็นสายปั่นแทนเลยเหี้ย
อืม
พี่สตีฟเป็นสายปั่นแทนเลยเหี้ย เอ อพี่สตีฟเป็นสายปั่นแทน
One enemy remaining. Spike down B.
โอเค
เออไม่ได้กูโกรธอ่ะหยิบออฟไปด้วย ออปติมัสพัม
มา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  ไม่ต้อง
ถอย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  ปาไฟดักให้หน่อย
บังให้แล้วบังให้แล้วไฟบังให้แล้วไฟบังให้แล้ว
เชย
เฮ้ยฝ่ายไหนฝ่ายไหนฝ่าย
เชี่ยเกือบแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้วมันเห็นฉันแล้ว
รอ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 
มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พอพี่หวานเองอยู่ท้อง
โอ้ยแฟดกูไป
โทษที
ไม่ต้องหนี
โทษทีแต่ฉันต้อง ทำ
Spike down A.
เน็ตกูก็เน็ตกูร่วงเฉยเลยอ่ะ
เหมือน <laughs> เหมือนเดิมเลย
ก็ยังอยู่ทำไมอะ
อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ก็ เรามีสองฝั่งว่ะ
Spike planted.
What did you just say, bro?
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นมันไม่เห็น
ไก่เหี้ยแล้ว
โอ้โหขอบคุณมาก
โอ้โห ไอ้ลูกสองมันได้เปรียบลูกสองมันได้เปรียบ วอล์กวอล์กวอล์ก
เห็นนะเห็นนะ
แกไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไม่เห็นอะไร
เห็นนะเห็นนะเมื่อกี้เห็นเต็มเลย7 นัดแต่
โชคดีคุณแม่
One enemy remaining.
เฮ้ย
Long.
เอา ฉัน
เขาไม่ได้สายเหี้ยเลยนะเขายืนนิ่งๆเลยนะ
ฉันนึกถึงมีที่มันโยกไปมาโยกไปมาของมัน
หลัง ขยัน
โอ้
โทษที คุณแม่เงียบไปให้ผมรอเองอาร์ตลองสภาพเลย
นัด 7นัดแม่งยิงซ้ายยิงขวามันเกมได้ทื่มเลยเหี้ย
skill ผิด skill
เอามัวแต่มองปืนเหี้ย skin ปืนมันสวยอะเนาะ
ulti แล้วค่อยออก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้
ulti แล้วค่อยออก
ได้
เปิดปืน
ขวา นั่นแหละ
ถ้าไม่ตายนี่โกรธแล้วเนี่ย
วางไฟดูเพื่อนด้วย วางไฟดูเพื่อนด้วย
เสือกมาอยู่มุมนี้อีกไอ้ห่า ขวา
เห็น เห็นเห็น
One enemy remaining.
อุ้ยนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอยู่ข้างในเลย
Your tactics fail.
นั่นแหละ
Attackers win.
เออเข้าเกมแบบ
<laughs>